เอาเต้น เต้น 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 เอาเต้นลูก เต้น เต้น เอาเต้น เอา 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 เอา
เต้นหน่อย เต้นหน่อย เต้นหน่อย
โชว์หน่อย โชว์หน่อย อ๋อ ไม่เต้นแล้ว
เห็นไหม อร่อย อร่อยไหม อร่อยปะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เรียกปู่ดิ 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 เร็ว เรียกปู่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวตักให้อีกเลย สุดยอด เรียกปู่ดิ โอ้โห อร่อยไหม เร็ว ดีๆ อร่อยไหม อ่ะ <laughs> กินนะ อ่ะ กินนะ <laughs> หกแล้วมึง ทำอะไร ทำอะไร ตัง ทำอะไร เล่นขายของเหรอ เหรอ หนูเล่นขายของเหรอ เหรอ ไหนดูมูกมีปะ ดูมูก เรียกแม่ดิ เรียกแม่ก่อน เรียกปู่ก่อน อ่ะ เรียกปู่ก่อน ตัง ตัง ไปโรงเรียนไหม ไปไหม ไปกับพี่นาไหม โอ้ น้ำจิ้มหยดแล้ว น้ำจิ้มหยดแล้ว อ่ะ เช็ดน้ำจิ้มก่อน เช็ดน้ำจิ้มก่อน อ่ะ ผ้าเช็ดน้ำจิ้มก่อน ผ้าเช็ดน้ำจิ้มก่อน โอ้โห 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 เกลี้ยงยัง ไหนดูดิ เกลี้ยงยัง ไหนดูดิ ไง ไหน โอ้ นมตั้งเต้าเลยเนี่ย นมตั้งเต้าเลยเนี่ย ซื้อยกทรงใส่ได้แล้ว ให้ยายซื้อยกทรงใส่ได้แล้ว เอานมตั้งเต้าเลยเนี่ย ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกัน ส่งจูบก่อน อ่ะ ส่งจูบก่อนเร็ว เร็ว โอ้ย ยุง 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 ผมหลุดหมดแล้ว เล่นขายของเหรอ เหรอ เราเล่นขายของเหรอ อ่ะแต่งครับอ่ะ เล่นขายของเหรอ เหรอ เออเล่นขายของเหรอ เรียกปู่ก่อน อ่ะเรียกย่าก่อน เรียกแม่ก่อนนะเรียกแม่ก่อน เร็วเนี่ย ตัง เฮ้ย เรียกแม่ก่อนดิ อ่ะดินอ่ะลุกดิลุกละลุกมาลุกมาเร็วจะไปนอนแค่อย่างนั้นดิอ่ะ อ่ะไม่พอใจอ่ะลุกแล้วโอ้เก่งลุกจะไปนอนอย่างนั้นทำไมอ่ะ เร็วไหนดูที่ล้างปากยัง โอ้ คนเก่งล้างปากอย่างขาโอ้ อะไรไหนดูดิไหนดูดิปากฮะเกลี้ยงยังไหนรถเบิ้ลเบิ้ลดิโอ้ล้างปากแล้วอ่ะล้างปากแล้วอ่ะอ่ะอันนี้ไปไว้อันนี้ไปไว้ อันนี้ไปไว้กินน้ำป่ะกินน้ำไหม อ่ะเดี๋ยวตกลงตายอ่ะมา อ่ะเดี๋ยวตกน้ำตายนะ อ่ะไปเล่นนะอ่ะไปเล่นรถอ่ะไปเล่นรถไปเบิ้ลเบิ้ลไปไปเบิ้ลเบิ้ลรถไป ไปเบิ้ลรถ อ่ะไปอันอันไปอ่ะเบิ้ลด้วยนะต้องเบิ้ลด้วยนะ อันอันดิ อันดิ อ่ะกุญแจไปขายเนี่ยอ่ะกุญแจไปขายอ่ะกุญแจไปขายรถก่อนอ่ะ เอากุญแจไป มากุญแจไป เอาไปขายรถนะ อ่ะไปขายอ่ะไปขายรถอ่านาน อันดิ อันด้วย บิดแล้วอันเลย อันเร็ว มานี่อุ้ยนกไปจับนกดิจับนกนู่นนู่นกับทางนู่น ตังมานี่เดี๋ยวคันนั้นล้ม มานี่เดี๋ยวมันล้ม มานี่เดี๋ยวไฟดูดเร็วมานี่เร็ว จะไปดึงใส่น้ำมันเขานะมานี่ ตัง เบิ้ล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 